สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้พันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้พันมีไอเดียดีๆนะครับที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็คือวิธีการล้างแก้วนะครับก็นี่ก็เป็นแก้วที่มีคราบเหลืองติดอยู่นะครับก็ล้างหลายรอบแล้วครับไม่ยอมออกนะครับก็ผู้พันก็ได้ทดลองแล้วนะครับก็เลยจะเอามาให้ท่านผู้ชมนะครับเผื่อเป็นวิธีการที่จะนำไปล้างแก้วที่มีคราบเหลืองติดแบบนี้นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆและวิธีการง่ายๆที่สามารถเอาไปลองทำได้นะครับก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันเลยครับ ก็สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับก็ใช้วิธีการนี้ครับท่านผู้ชมก็นำน้ำเปล่ามานะครับแบบนี้ นะครับก็เป็นน้ำเปล่าแล้วก็ นำ นะครับ น้ำร้อนเนี่ยนะครับก็ใส่มาในแก้วนี้นะครับก็เทใส่ลงไปครับ ก็เป็นน้ำร้อนนะครับ ก็เทให้ ผสมกับน้ำธรรมดานะครับมันก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมใช้นี่เลยครับ น้ำส้มสายชูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เทใส่ลงไปนะครับพอประมาณนะครับ นะครับเพราะน้ำส้มเขามีกรด ในการที่จะขัดฆ่าเชื้อนะครับนี่ นะครับแล้วเราก็ใส่แก้วน้ำที่เป็นคราบเหลืองนะครับลงไปแช่นะครับ นะครับท่านที่มีปัญหาแก้วเหลืองนะครับก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราแช่เขาทิ้งไว้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ เราแช่เขาไว้ประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะครับก็ ก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำ สกอตไบรท์หรือว่าฟอง ล้างจานนะครับมาลองทำความสะอาดดูนะครับ ก็ เช็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไป ล้างน้ำนะครับ ได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับแก้วที่ติดคราบเหลืองนะครับ ก็ เราทำความสะอาดโดยการแช่น้ำส้มสายชูไว้สองชั่วโมงก็เรียบร้อยครับ เอา มาเช็ดผ้าแห้งล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้แก้วที่กลับมาสดใสเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ไม่มีคราบเหลืองในการที่เกาะติดบริเวณแก้วนะครับ ก็ทำให้น่าใช้มากยิ่งขึ้น นะครับ ก็เป็นเทคนิควิธีการดีๆนะครับ ที่ผู้พันนะครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เผื่อท่านผู้ชมนะครับนำไปใช้ประโยชน์ ถ้าท่านผู้ชมมีหลายใบก็แช่พร้อมกันทีเดียวเลยครับ เออก็เป็นประโยชน์มากครับ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผู้พันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ